เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้นะฮะ ว่ามีเมืองที่มีปราสาทกลางหุบเขา feel อย่างกับหนังแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วบินไปเที่ยวจากไทยแค่ไม่ถึง 2 ชั่วโมง ซึ่งบางคนก็เรียกว่าที่นี่คือมินิซาปาด้วยบรรยากาศที่ให้ feel สถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปแถมยังมีหมอกอากาศเย็นทั้งปี เป็นเมืองที่น่ารักและก็เที่ยวง่าย คนไทยยังไม่ค่อยมาเยอะแต่ที่นี่มีชื่อว่าเมือง Tam Dao นะฮะ วิธีเดินทางเริ่มต้นก็บินมาลงเมืองฮานอย จากนั้นก็จองรถบัสนั่งประมาณ 2 ชั่วโมง ก็มาถึงเมือง Tam Dao แล้ว แล้วก็แวะเช็คอินที่พักชื่อว่า Venus Hotel นะฮะ เป็นที่พักที่มีระเบียงมองเห็นวิวปราสาทมันสวยมากๆ จากนั้นก็เรียกแท็กซี่ไปเที่ยวคาเฟ่ชื่อว่าโคล่า เป็นคาเฟ่ดอกไม้ริมเขานะฮะ ตอนมาคือมีหมอกปกคลุมกำลังสวยเลย ก็สั่งเป็นน้ำมะม่วงปั่นกินซะหน่อย จากนั้นก็ไปเที่ยวคาเฟ่กวานโย เป็นประภาคารหินชื่อดังที่อยู่ติดกับปราสาทคือมองออกนอกระเบียงไปจะเห็นวิวแบบนี้ ซึ่งเราสามารถเดินลงไปถ่ายรูปกับปราสาท Tam Dao ได้เลย ของจริงคือสวยและอลังการมากๆ จากนั้นก็แวะไปเช็คอินที่ Tam Dao Stone Church นะฮะ เป็นโบสถ์หินที่มีชื่อเสียงที่สุดในเวียดนาม ไฮไลท์คือเป็นจุดชมวิวเมืองที่สวยมากๆ สามารถมองออกไปเห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งเดินไม่ไกลก็จะเจอกับ Tam Dao Times Square เป็นจัตุรัสกลางเมืองขนาดใหญ่นะฮะ ซึ่งแถวนี้ก็จะมีโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารเยอะมาก เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเวียดนามที่น่ามาตามรอยสุดๆ อากาศเย็นสบายแทบทั้งปี ถ้าใครชอบถ่ายรูปสวยๆ อย่าลืมมาตามรอยกันนะครับ